มาเซอร์ไพรส์ก็คือของที่ต้องใช้งานนั่นแหละเขาก็บอกเขามาปรึกษากันนะที่ใช่ไหมว่าเขาอยากจะเบิก
แม่น
อยากจะเบิกเพื่อที่จะมาทำงานอุปกรณ์ชิ้นนี้ข่อยก็เรียกว่าเอ๊ะ สิว่าเบิกกับสงสารอยู่เพราะเงินเดือนก็ไม่ได้รวมอะไรปานนั้นสีนาคาสิปีนี้เป็นซินกะ
อืม
ถือว่า เอาไว้ให้ใช้เอาไว้ใส่คือใช้เกี่ยวกับงานบริษัทงานต่างๆที่เราจะต้องใส่เพราะมันต้องใส่สมองผู้จัดการเนี่ยมันคือโบ๊ทเนี่ยเป็นผู้จัดการมาตั้งแต่สมัยแรกๆเลยหัดไปเป็นใหม่ๆคือไม่ได้เก่งมากดิมาหัดอายุพี่น้องมาเปลี่ยนเริ่มแต่จากรับงานรับต่ำป้าต่ำดงเขาป้าเขาดงไป รับไปว่าได้มีประสบการณ์มานั่นก็มาฝึกมาฝนมาสอนกันมาแชร์กันมาอะไรนี้กันกับคุณจนเป็นผู้จัดการ เก่งขึ้นทั้งใหญ่คุณทั้งหุ่นร่างกายคุณทุกอย่างพี่น้องกลายเป็นผู้จัดการใหญ่โตเกียวมิวสิกคือคุณโบ๊ทผู้จัดการมิวสิกโตเกียวมิวสิก
ก็ใหญ่อยู่
ก็เรียกว่านี่ อันซื้อไม่เพื่อนเพื่อนจะต้องใส่ทำงานเพื่อนจะเบิกเพื่อนว่าเพื่อนจะผ่อนเอาบอกเรื่องไหน
ผ่อนเอาอยากผ่อนว่าซั้นเดะเออ
อยากผ่อนตี มันมามันอยากผ่อนก็เลยว่า
เกรงใจแต่ทันได้กล้าเว้าเนี่ย
ถือให้โอกาสเป็นของขวัญปีใหม่ผู้จัดการแล้วก็แล้วกัน
อืม
หมายความว่าเป็นของขวัญปีใหม่ไปเลย ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ก็คือนางทำงานมาตั้งแต่8
อืม
เดือนเนี่ยนางก็ไม่เคยได้อะไรกับบอสนะเพราะว่านางก็ไม่ได้ไปนางไม่ได้ไปกับบอสเลยไปกินไปเที่ยวก็คือไม่ได้ไปกับบอสทักเทียไปนั่นไปนี่ไปที่นี่คือไม่ได้ไปยักยางคือมันกลับไปทำงานจริงๆ
เออ แม่น
มันกลับว่าได้ว่าสิว่าไปน้ำข่อยไปกินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรอย่างไม่เคยซื้ออะไรให้นางเลยก็จะเป็นของชิ้นแรกตั้งแต่แบบว่านางมาทำงานให้ตั้งแต่7-8 เดือนนะพี่น้องเนาะ บวกกับนาตีอ่อยฟังแล้วว่ามันเสียพรเราโอ๊ยบ่อยพรดอกแต่เงินเดือนละพักมันกับสิพ่อกินบอมันให้ผู้ใหญ่อยู่เป็นห่วงขี้โผมันตะนะว่าก็เลยตัวพี่น้องเอ้ยเพิงตอดขี้โผเพิ่นแหงอ้วนนางก็อีฮักมานี่
เออ
โอ้ปีหน้าสิรับงานให้กูได้บ่ละสู
ทักมาหาบอสติบอสแต่อันตรวจขี้โพผม
บอสครับแตนตอนที่พวกผมเนี่ยอะไรสมิธ บอส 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 มันเป็นสิเดทั่วแบบทีเดียว หายไปเร็ว
บอส
บอสอยู่ไหน
เร็วๆ
พี่เดี๋ยวโทรหน่อยสิ
บอสบอส
บอสเอ้ย
ไปซ้าย
คือยังเห็นยางอยู่เมื่อกี้นี่ให้เข้าห้องมั้ง
มาเร็วแฉะ
FC คืออย่างบอกได้ว่าอย่างนี้
เซอร์ไพรส์อยู่
จาก
ประชุมประชุมมื้อวาน
อุ้ย อย่าบอกนะว่ากุญแจรถ
ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม
ประชุมมื้อวานแต่ว่าอั่น
บอสอย่าเฝ้าอาบเอามาเลยมาตอนนี้เลย
ถือไว้ ยืนอยู่ข้างๆอยู่
มันแจ้งมาเนี่ยเบิ่งเหมือนมันแจ้งบ่
ด่วนๆ
ฮะ
แจ้งบ่แสงสว่าง
แจ้ง
ต้องสิอาบน้ำ
เฮ้ย
อย่าฝ่าอาบ
ถอดส่งมาซะ
ถอดส่ง ด่วนด่วนด่วน
มันยังหลุ่นอยู่กูทักหามันว่าเรื่องอัน เมื่อแรกนะ มันก็ตื่นอยู่ไปแห้งละอันนี้มันก็จะตื่นอยู่
เรื่องหยังเกาะ
หลายเรื่องอยู่
โอ้
เรื่องนั้นมันก็ตื่นไปทักหาอัน
ก็รักกันอยู่
พี่หนุ่มทักหาเมสเซนว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้บอสทักหาว่าซะเรื่องนั้นล่ะเรื่องทั้งหมดกันล่ะ เพราะมันอ๋อรู้แล้วว่ากับอะไรเป็นยัง
อืม
เฮ็ดงานมา7 ปีเดือนก็ให้เพื่อนทำอย่างพี่น้องบ่ได้ลงละลายดอก ก็ว่ากะ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่น้ำหลักเพราะเขาก็เป็นคนประสานงานหลัก ถามว่าเก่งเก่งไหมก็เก่งขึ้นเรื่อยๆทุกวันแต่ว่า ทุกวันนี้ก็
งานก็เยอะขึ้นเรื่อย
ดีขึ้นเรื่อยๆก็ปรับตัวคนเรามันก็เก่งเรื่อยๆแหละกว่าจะเก่งก็7 เดือนอยู่
แต่ก็ดีอยู่ก็
ไม่มีใครเก่งมาบอกไม่มีตัวเกี่ยวนี่ไม่มีใครเก่งมากได้เป็นดอกศิลปินนักร้องเขานี่ไม่เก่งเขาอยู่นี่เบิร์ด
เร็วอยู่นะ
เอ้าโซมันสิใส่เสื้อผ้าขึ้นไปเลยมันถอดแล้วได้หรอ มันถอดแล้วได้ส่งสองถอดส่งถอดเสื้อแล้ว
ๆมาเลยมาเลยบอสอยู่ไหน
แล้วมันอยู่ในห้องน้ำแล้วหรือเปล่าตอนแรก
ใช่เสียงกองกองแล้ว
กล้องแล้วใช่ไหม
<laughs> เสียงเสียงกอง
มึงอาบไว้ว่าหายกูพระได้มาอย่างอยู่
มึงย่างออกไปเมื่อกี้ไหม
เขาจะไปงานแล้ว
คือว่า3 ทุ่มสนะ
2 ทุ่มอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำ 1 ชั่วโมงไง
แต่งหน้าเด้อ นี่อยู่ห้องใดนี่ อยู่อีกโรงแรมหนึ่งบอก
<laughs> ทัวร์สิมาได้โอ้
หมอกันแล้วเสียบน้ำเมื่อกี้
สีสอบถามเพื่อการออกว่า
ตัวใดครับ
มือคือรับงานไก่เทศดอก
โอ้ยมันเป็นงานส่งครับบอสครับ
ฟุ้งยังไงว่าฟุ้งครับคนในบอลฮอตเจอเขาดาวขั้น มือนะวันนี้เราแสดงอยู่ที่โคราชเนาะพรุ่ง
โคราช
ใช่
นี้อยู่ไหน
ตราดครับเขาสมิงครับ
แล้วตาไปไหนต่อ
ตราดและอุดรครับ
ใช้เวลาเดินทาง
10 ชั่วโมงครับ
10 ชั่วโมง
ไปขึ้นอยู่อุดร4 ทุ่มครึ่งครับลงเที่ยงคืนครึ่ง แล้วจากอุดรก็ไปอุบลครับ
ไปดีพวกเรา
รับงานไก่ค่ะไก่เนี่ยแต่ว่าการ ประสบการณ์เนาะเวลาเขาเติบโตมาศิลปินเขาว่าโอ๊ยแค่นั่งรถแค่นี้10 ชั่วโมงกูก็นั่งมาแล้ว
อืม
เป็นบททดสอบ
ไปสมุยเลย
หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
สมมติว่า2 มื้อแล้วเดินทางหนู
สองมือครับ
แต่อันนี้มือเดียว
อันนี้มือเดียว
เดินทางเที่ยงคืนหอด10หอดเที่ยงเสาร์อ่ะ
เออ
มื้อนี่ นักดนตรีเป็นห้องยุคพี่ตุ่นบอกเราพักผ่อนหลายๆได้เพื่อน
อ๋ออยู่แล้วว่าเราใช้เด็กหน่อยสลับกันสามสี่คนสลับกันแม่นครับแล้วคนหลาย
เป็นบอ แล้วมันเป็นรถสองคันหล่ะเป็นห่วงอยู่ดี
อืม
นักดนตรีมันนี่10 คนครับบวกกับเมื่อเช้าไป 12
เป็นไงซุมือนี่รับงานโอเคบออัปเดตซีฟังแน่
โอ้กะตอนนี้มกราก็เริ่มเต็มแล้วครับ
เศร้ารับงานต่ำกันไป เศร้าสมองปวงไป
ก็ยังมีหล่นเนี่ยนะครับ
เออ
แต่ว่ากับปรับปรุงไปเรื่อยแก้ไขไปเรื่อยเนาะ
แมนแมนครับบอสครับกะเลือกที่
ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด
แมนครับ
ก็พัฒนาไปเรื่อย
แมนเพราะว่างานของเขากะเขามาทุกมือครับบอสครับเข้ามาทุกวันแต่ว่าวันดีมันมีไม่กี่วัน มือดีมันมีไม่กี่มือครับ เอา
อันนี้คือใส่เสื้อผ้าหรือเปล่าคือว่าอันแตนตอดพุ่งอย่าง
มันกล่องมันบอสวิด
แต่ตอดครับหนู
ฟาสโป
วันไปยืนบอ
ใส่เบิ้งมัน
ฟาสโป
ไปยืน
อยู่ละเตะ
คือบวมคือลายแท้แต่ต่อคือบวมคือลายแท้
กับ บอหมู่บ้านก็ยืนจังสิแม่มันจังได๋มันตอดโจ๊กมันกระโดดน่องเลย
เอ้า คือบวมไม่เถอะ
ใส่มันคือเขาบอกมาเศร้าอยู่
อู้
บวมบวมหมดเลย
แตนตอดเนี่ยคือบวกพันเศร้า เอานี่แล้วมันปลอบใจแตนตอดแล้วมันปลอบใจผู้
อะไรครับ
เออ
จัดการ
โอ
คืออะไรครับ
เปิดดูซิเพื่ออยากจะให้
แกะดู
้
อ่านก่อนยี่ห้ออะไร
กุญแจรถเหรอ
เอ้า อะไรน่ะ
ครับ
เปิดดูซิข้างในคืออะไร
แกะ แกะดูสิ
MG เลยเปล่าครับ
ของขวัญปีใหม่เหรอ
คืออะไรครับ อย่าบอกว่า คือมีแต่กองเปล่าครับ
อยู่ในถุง
เอา
แม่นบ่ล่ะตกเด้อ
ไอแพด
เบอร์ดีแล้ว
โมเมนต์อยู่นี่
เอาถือไว้ให้
ครับบอสครับ ป๊าด
iPad
ขอบคุณบอสเลยครับ
ปา
ก็เอาไว้ให้ได้ยินข่าวว่าอยากได้ iPad ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยว่าเออเอาไว้ทำงานทำการ
โอ้นาตีทำงานไว้เลย
ต้องไปดีกว่าพวกกันได้ไหม
นาตี
นาตีอ่ะดิเด้อ
นาตีครับ
ไม่หรอกมันมองมันเป็นมองว่าเป็นของจำเป็นเพราะว่าอะไรหนึ่งก็มันได้ทำงานจริงๆไม่ใช่ว่าไร้สาระเนาะ
ครับบอส
ก็ได้โน้ตนั่นโน้ตนี่หรือทำงานที่มันเกี่ยวกับไปเปิดสร้างหลังหนึ่งนี่ออกงานนี่ก็ต้องเสียบจึก
อืม
ก็ได้เบิ่งคิวงานสว่างสวัยเขาเอิ้นมาสว่างสว่างมากขึ้น
ใช่ ว่าตี คิวงานก็อัปเดตอันนี้แล้วก็เวลาไปเปิดเพลงหรือว่า backing track อะไรเงี้ยตามเซ็นทรัลตามห้างก็ใช้ได้
ครับบอสครับ
เวลาไป
ก็เป็นของขวัญปีใหม่ด้วยนะคุณผู้จัดการโบ๊ทนะ
ขอบคุณมากครับ
แต่ว่างานปีใหม่เธอจะไม่ได้อะไรอีกนะเธอได้ของขวัญชิ้นใหญ่ไปแล้ว
เอาดู
ตอนนี้อยากจะกล่าวอะไรบ้าง
ก็
EC
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปยังบอร์ดนะครับ ผมผู้ที่เพิ่นมีพระคุณนะครับ ผมก็ได้เขามาเฮ็ดงานตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ครับ บ่แม่นสิปีนึงแล้วแม่นครับ กับพอเล่าครั้งแรกกับวันที่22 22กุมภาที่เราเจอกัน
เจอกันงานแรกกับแม่จินตลาคุณลาบงานแม่จินไหม
อะไรนะครับ
เจอกันแม่เจอกันแรก
ไม่ตั้งแต่อยู่ที่เดิมที่ผมได้ไปดูแลพี่คนนั้นแล้วก็อะไรแบบนี้
ก็แม่จินไงไอ้บิ๊กอยู่หนองคายที่เจอครั้งแรก
อ๋ออันนั้นเป็นรอบสองแต่ว่ารอบนั้นเหมือนเราจะไม่ได้ทักทายอะไรกัน
อ๋อ
แม้แต่ว่ารอบสองก็เป็นแม่จินครับแล้วก็เดินรู้จักผ่านพี่เบิร์นมาแนะนำมาอย่างประมาณนี้ ครับผมแล้วก็วันแรกที่ได้ทำงานจนถึงวันนี้ก็นะครับกับสิพัฒนาตัวเองต่อไปครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องงานการประสานงานหรือว่าการทำต่างๆนะครับกะเฮ็ดสุอยางครับผมซอยบอร์ดอะไรพ่อแบ่งเบาพ่อละกะเฮ็ดต่อไปครับ อันใดมันสิดีครับกับตัวบริษัทเองแล้วก็ตัวบุคลากรทุกคนนะครับ ผมก็ยินดีที่จะเฮ็ดครับผม
ก็เก่งขึ้นนะ
เก่งขึ้นอยู่